ไปพี่น้อง ได้เวลาออกล่าหาเงินแล้ว มื้อนี้เอาออกสองคันนะคะ เอาเจ้ายอดอัศวินแล้วก็เจ้ายอดขุนทรัพย์นะคะ ไปหาแล่นแถวบ้าน ช่วงนี้บ่ทันได้ออกไกล เลาะแถวบ้านก่อน เจ้ายอดขุนทรัพย์ก็ให้ตี๋เล็กขับนะคะ ส่วนเจ้ายอดอัศวินให้หนุ่มเต๋อนะคะ คันนี้ก็สิเอาไปนวดยางเล่นๆ ไปพี่น้อง ลูกชายก็ไปโรงเรียน บ่ได้ไปหัดรถ ให้ตี๋เล็กออกก่อน หนุ่มเต๋อนำก้น วัยรุ่นให้เขาขี่ท่อดัง เราคนแก่เราขี่คันนี้ ไปเลย พิกัดยังบ่แน่ใจนะคะ อยู่ว่าหมู่บ้านใด ได้ยินเฒ่าแก่บอกว่า
นะครับ
บ้านโศกดูว่าซั่น เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้างานนะคะ วันนี้ออกลุย ช่วงนี้บ่ได้ออกถ่ายคลิปนะคะ หาเงินก่อน คนขับบ่มี คนขับบ่ทันได้พร้อม เฒ่าแก่ขับเอง เป็นไดเฒ่า บ่ได้ขับรถท่อดัง เฒ่าแล้วขี่จั่งซี้ล่ะ <laughs> เฒ่าแล้วเขาให้ขี่จั่งซี้ล่ะ อ่ะ ท่อดังๆ ให้วัยรุ่นขี่ เออ ฮู้โตเจ้าของแน่ ว่าเฒ่าแล้ว
สั้นบ่เฒ่า
เฒ่าอีหลี <laughs> มันเบิดวัยเจ้า มันนั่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 นเหรอเด้ ช่วงนี้ก็เป็นเฒ่าแก่สมใจนะคะ ทั้งเฒ่าทั้งแก่ ตี๋เล็ก ไปพ้อกันหน้างานพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขับรถมาฮอดหน้างานแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพหน้างานเฉพาะทางแฮงนะคะ ดุดเข้าปานดุดฮูหนูพี่น้อง <laughs> เฉพาะทางรถพอดีเลย ดุดเข้ามาลึกแล้วเด้นี่ตอนนี้
ดูสิครับ พอดีเลย แบบชนิดที่ว่า
ตอไม้
สวนเลนกันไม่ได้ ไม่รู้จะหลบมอเตอร์ไซค์
ให้เจ้ายอดอัศวินออกก่อน วุ่นนำก้นนะคะ รถแมคโครนำหน้าไปแล้ว ดุดป่าดุดดงมาพี่น้องเอ้ย ฮอดหน้างานแล้ว หน้างานเรานี่เลยจ้า ลอกหน้าดิน ลอกนา ดีดนา ถมนา วันนี้ตี๋เล็ก
อันนี้ลอกนาไปเทนา
บ่
เออ เพิ่นเว้ากันว่าหั่นว่าจังซั่น
ลอกนาไปเทนาต่ำวันเถาะ
แม่น
ลอกนาไปเทนา
ภาษาที่
เอาเพิ่นปลูกมันแล้วเพิ่นโกยเอาเลยบ่ เพิ่นปลูกมันแล้วเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย เสียดาย เอาออกเลยนะ อย่าว่าเถาะ
ว่าอีหลี
เอา แล้วเพิ่นปลูกเฮ็ดหยังซั่น แม่นพี่น้อง ปัดลำมันถิ่มเบิดเลย
ไปสุดท้ายหมู่ดอก
ปลูกแล้วก็มาม้างบัดนี้ เอ้า เสียดายเด้เนาะ ไถปลูกอย่างดี แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ คิวแรกเจ้ายอดอัศวิน มาเข้าก่อนหมู่ ฮู้หม่องเทบ่เนาะหัวหน้า <laughs> หน้างานเราก็อยู่ที่บ้านโศกดูนะคะ บ้านโศกดูติดกับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะ มาแล่นกับเถ้าแก่น้อยนะคะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้กะเดี๋ยวสิพามาฟังท่อลั่นๆ ก่อนออกจากบ่อ ไป สัญญาณเตือน โอ้โห ลั่นแท้เนาะ <laughs> ออกก่อนหมู่ปานฮู้ทางเด้ <laughs> เอา เอา ไป คนขับวุ้นกะจ้างเป็นรายเดือนนะคะ มีเบี้ยขยัน มีค่าทำความสะอาด มีค่าล่วงเวลา มีให้ทุกอย่าง วันนี้สองหนุ่ม เอ้ย สามหนุ่มร็อกกี้ แล้วก็จะมีเดก้าคันหนึ่ง กับเจ้ายอดขุนทรัพย์ เอามาลองซื่อๆ ดอก มาลองเลย บ่ฮู้หม่องเทว่าเหรอตัว ไปก่อนเขาน่ะ เห็นบ่นั่น ไปก่อนเขาบ่ฮู้หม่องเท <laughs> โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ